กลิ่นหอมของเธอยั่วยวนชวนฉัน เราไม่พลัง หวั่นไหว อารมณ์ผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป เด็กๆในใจเราคงต้องจากลาการว่าคงไม่นานเฮ้ยเฮ้ยลาลา ก็แค่ลมพัดและพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่สบายชูมาชูมา เอาชาติคมซ้อนอ่อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเทียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่ว่างเอาชูเอาวางก็เราไม่ต้องมาฉันมาใช่เลยงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ทำเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันบอกว่าใจและฉันพร้อมจะรับฟังถ้าเธอคมตอนละออละวละเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เขาไม่เธอไม่เธอต้องแน่ใจเราไม่ต้องมาทักมาใช่เลยงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ทำเลยว่าเธออยู่กับใคร ฉันทำหัวใจและฉันพร้อมจะรับฟังถ้าเธอคมสอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โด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  ขอเริ่มบทเพลงในใต้ในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมยิ่งยาวยิ่งโล
เยี่ยมใครที่ยังไม่ได้แฟนกลับบ้านแน่นอนนะฮะ อ้าว ไม่ต้องคน มาตั้งเรามาโยกกันเฮ้ยรักกันให้ยาฮะโอ้โหพี่บอลลงฟังโบชื่อโอเคมาตั้งเรามาโยกกันเฮ้ยรักกันให้ยาฮะโอ้โหพี่บอลลงฟังโบชื่อโอเค คนกันแล้วใครจะไม่มองบอกขอคนนั้นแล้วใครจะไม่จองหัวใจของพี่ยังไม่มีคู่จองมันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากแดงคิ้วคมน่าชมทุกเช้าทีบอกเย้าเจทีถ้าเธอลงบางไม้อยากทำสักนิดเอาว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมน่ารัก ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันเย้าหนักหนามันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉัน ลองเย้าพี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าเด็กกันเย้าหนักหนามันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจของเราให้เข้า ให้มันรักเออรักเออรักเออ พี่บ่าวพ่อจะเราจะได้แฟนหุ่นก็มากแม่
ก็ไวไม่มีใช่
แต่กินก็เอาได้ยินไหมน้องเออ
พี่บ่าวก็ใส่หัวใจแล้วน้อง ไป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 
ยกมากับผมในช่วงนี้นะฮะพิเศษสุดสำหรับรักที่งานด้วยกันแล้วกันครับ
เฮ้ย
มาตามเราไปออกกันเฮ้ยรักกันให้ยาโอ้โหพี่บ่าวต้องเข้าถูกโก
สู้นะโอโอเค
มาตามเรามายกกันเฮ้ยรักกันให้ยาโอ้โหพี่บ่าวต้องเข้าถูกโก
สู้นะโอโอเค ติดตามความในตรงนี้จากอาจารย์นัทรัตนโบราณด้วยแล้วกันนะครับมา
เจ้าร้อยเจ้าที่กันเจ้าดังดังวันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันน้องเยาพี่รักพี่ก็จะเยาให้น้องรักพี่ไม่ได้ ยิ่งเยายิ่งร้อยเยาเด็กกันเยาดังดังวันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยเด่นเลยทุกวันเยาดวงใจของเราให้เข้ากันให้มันรักเออรักเออรัก
ร้องได้ช่วยกันมา ยิงเยายิงร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชา สุดยอดเลยอันน้องเยาไอ้พี่รักพี่ก็จะเยา
ให้น้องรัก
เยา ชา one two three
ร้อยเยาเด็กกันเยาดังดังวันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยเด่นเลยทุกวันเยาดวงใจของเราให้เข้ากันให้มันรักเออรักเออรักเออ
One two three มาเฮีย
มาตามเราไปเอากันเฮ้ยรักกันให้ยาโอ้โหพี่บ่าวต้องเข้าดูโก
สู้นะโอเค
มาตามเราไปเอากันเฮ้ยรักกันให้ยาโอ้โหพี่บ่าวต้องเข้าดูโก
สู้นะโอเค เรื่องตรงนี้กับเราสาวในทีมงานด้วยแล้วกันนะครับผมใหญ่แล้ว Let's go.
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จากพอดี พอทั่วตาไปเลือกไป เขาเรียกรายมาไปดูของดี พอลมหนาวแล้วพัดมายามราตรียายแหลมมาโซพีก็ออกมาที่ทุ่งรำ ชีวิตยายแหลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ แก้วความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ลุกขึ้นแล้วก็มายืนละเลงอะไรรำพันเพลงด้วยจังหวะดีดี ขยับกายละสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้เพื่อพี่จะตาย โอ้ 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 ละนา
จบโชว์ไว้ในตรงนี้แล้วกันนะครับ
บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยหน้าละพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ค่าโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ บ้านอาแจงละแก้วแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันคง ตายไว้จ้า บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยหน้าละพัดวีเอาใจเอ้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้ค่าโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ บ้านอาแจงละแก้วแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันคง
วันนี้ขอมาจากเพื่อนสนิทจัดให้ตามขอในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะวอนวัยรุ่นไป เกินหมดเสียวนึกอย่ารอมันช้า ปากอยากนางมันเคยกันเหลือเกินสักตรงกีชาระอ้อยชื่อตามยืนอ้อยเมียนตึงตึงเกินสารวสีมาไว้หลุมรอใส่เฮ้ยทำไมสัตว์ไอเป็นมอเตอร์ไซค์ใจรัวแต่คะเนียเวียเมียต้องชูเวียเมียต้องเชียตัดตุ่มเลยคะเนียย้อยเวียตอนชารักโกพายุมาอันเคยเสทางเวโตเคยสรางตามสาราทางพอยำตะเรบันนาสาแรกลูสาแรกเขาไม่ตกกับตกกาวโพยบ้านโพยมานี่อันดีตรงนี้และใจละเกินสักนิดคงยาเสพติดรักเกิดคำพาเชียกฎหมายตามสับรามีตู้แต่กันระบักโอเสียน้องไรต้องกองรมวิวรมาไว้หนุ่มนุ่มสาวที่ชอบตรงการะโอยเรกะชอบบริกีชาลาพัฒนาตาน้องทาเราไรเปลี่ยนกับต่อตามท้องโรงใจเยอะไป สวัสดีครับ รักโกนหายุงมันเคยจีทาเมียตูเพื่อสรังตามสาราทางฟังเตรียมจะระบานยาสาแรกลูสาแรกเขาไม่ตกกะปองกาโพยมาโนโพยมานี่โอ้ยตองในละใจละเกินละสั่งละเนละโคยาเสพติดละเกิดคำทาเสียกดมาตามสาระเมียนตูแต่ขานี้ร่างโอยเสียร้องไรต้องกอบเราเวียนว่าบาลามาดูมาดูมาสาวมาเป็นสมาดูมากามาโตมาเป็นมาสามาสามาติมาสิงกะติกะจักติกะติกะติกะบังกะระไล่เปลี่ยนกับตอนอาน้องน้องเย่ ขอขึ้นมาสักแห่งนะขอด้วยกันรักข้ามคลองยาวเปิด
ก็ชอบไอเฮียหลีตกไปจีไปนาลีเฮียก็ชอบไอเฮียหลีตกไปจีไปนาลีเฮียก็ทิ้งไอ้ฮีหิบหนีก็ทิ้งไอ้ฮีหิบหนีว่าเจอไอชีฮีบหนีหูฮี
โอ้ยเฮียบอย
ครับผม
มีแฟนยัง
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีซื้อมามาสิมาบอกรักกันรักกันพี่น้องอยู่ฝั่งทางโน้นแฟนผมพี่ก็ไปฟังนี่จะบ้านน้ำไปหมอกหัวใจทุกคืนทุกวันมองเอรามาผูกพันรักกันด้วยใจ
เอาเฮ้ยเอาเอาเอามาเอาเอาเฮ้ยเอามา เอา เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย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 
ทนพี่ทนพี่ทนไม่นั่งอาบรอรออาบรออาบรอพี่ฟังอะไรรักพี่ฟังเราวิไว้เข้ามาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นนะและบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ก็แมนมาดองไม่ตาไว้นะมาหาพี่ทักทีพี่น้องด้วยที่ข้างคลองรักกันรักกัน
ว่านางขับรอ เอวหวานหวาน มะมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมะมีไม่รู้ตัวถูกคนเชื้อรากออกไปเอาไม้แย่รูถูถูใสใสแสบคันคันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ไข่คือได้เชื้อออกเทมะมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมะมีไหมรู้ตัวถูกคนเชื้อรากออกไป
ยังไง
เอาไม้แย่รูถูถูไถไถ แสบแสบคันคันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ไข่คือได้เชื้อออกเท
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นนั่นละบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ตัวตะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีคือมาที่ข้างคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นแต่ตัวพี่ก็ไปฟังที่จะมานั้นไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
เอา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 มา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 เอาเรา
ทนพี่ทนพี่ทนไว้นั่งอาบรอรออาบรออาบรอพี่ก็กลับลา รักกันรักพี่ไว้ทำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่มาดองไม่ตามไปนะมาหาพี่ทักทีพี่น้องดูที่ข้างคลองรักกันรักกัน
ครับผมนะหมดรอบกันพอดีเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้พอดีว่า พ่อชัยเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้บอกว่าให้ทีมงานเต้นข้างหน้าเพราะว่าหมดรอบพอดีประกาศไม่ทันจริงๆขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะครับนะครับ
อ่า
นะครับเดี๋ยวยังไงเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่าน่าจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะของค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับน่าจะมีเรื่องของกิจกรรมกันด้วยนะสักเล็กน้อยกันนะครับตามที่เราได้รับแจ้งขึ้นมานะครับนะแต่รู้สึกว่าด้านหน้าก็มีเพิ่มเติมมาขึ้นไปด้วยนะจากทางด้านของท่านเจ้าภาพนะกับทางด้านของพ่อชัยด้วยนะครับเรียกว่าบอสใหญ่นะบอสใหญ่ของรัสสิกากันด้วยเองนะครับเดี๋ยวยังไงเราขอรอรายละเอียดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะเพราะทราบมาก่อนหน้านี้ว่าวันนี้นี่มี
ครับผม ครับ
รอบโชว์ด้วยนะนะครับมีรอบโชว์ด้วยนะครับนะตามที่ทราบมานะครับแต่ว่าในช่วงของรอบโชว์นี่น่าจะเป็นเฉพาะน้องๆรำเป็นบางบุคคลเท่านั้นเองนะครับที่ได้พูดคุยกันไว้แล้วก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับน่าทราบคร่าวๆมาประมาณนี้นั่นเองนะครับนะแต่ว่าพอจะได้รู้ว่าเอาเป็นสามบทเพลงเนาะนะสามบทเพลงนะครับในช่วงของรอบโชว์นะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับนะให้ได้
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
พูดคุยกันสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับนะรอรูปแบบว่าจะไปยังไงกันต่อ
อ่าฮะ
นะครับมานะครับนะเพราะว่ามีแจกรางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มีแจกรางวัลด้วยนะครับแต่กระซิบมาด้านล่างว่าเมื่อสักครู่นี้รอบของลักษิกานี่อยากให้เต้นหน้าน้องๆนางรำนะอยากให้เต้นขอบเรียกว่าขอบเวทีด้านหน้าโชว์ตัวสักนิดหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ ครับผม
พ่อชายบอกว่าถ้าได้เห็นแจ่มๆว่าใครออกสเต็ปขนาดไหนเดี๋ยวเพื่อมีรางวัลพิเศษยังไงด้วยเนาะ
อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวขอสักครู่นะ โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงการจับรางวัลเลยนะครับนะซอมีบอกแจ้งขึ้นมาแล้วขอจับรางวัลเลยใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นผมขอเรียนเชิญท่านพิธีกรเลยแล้วกันนะฮะ
นะครับโอ้โหเชิญเลยนะฮะ
เชิญเลยครับ
อ๋อโอเคโอเคครับเดี๋ยวยังไงพิธีกรมาทำการแสดงตรงนี้ด้วยนะฮะ
ครับผมเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพิธีกรครับ
ครับผมกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นพิธีกรนะฮะ
เอา เอาอยู่นี่เหรอ
มึงจะส่งมาทำไมวะเนี่ย ครับผมเรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปด้านล่างนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ครับไปเลยครับ ค่อยๆลงนะฮะเดี๋ยวตกนะครับ
ครับผม
ครับผมในช่วงนี้นะฮะหลังจากการจับรางวัลแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นการโชว์ของน้องๆนางรำกันนะครับ ตอนนี้ขอแจกรายละเอียดกับท่านพิธีกรก่อนก็แล้วกันนะฮะเอาแจ้งนะฮะ